See in your future?
แม้ตัวอย่างหนังซูเปอร์ฮีโร่ใหม่ของ
Possibility.
Marvel อย่าง Doctor Strange ที่เพิ่งออกมานะคะจะน่าสนใจตรงที่เปลี่ยนเพศตัวละครอาจารย์ค่ะ จากผู้ใช้อาคมในทิเบต ให้กลายเป็นดาราสาวทิลดาสวินตัน แต่เมื่อดูจากฉากหลังนะคะ ที่ยังคงใช้องค์ประกอบศิลป์สไตล์ทิเบตเต็มที่แล้ว ก็สร้างความกังขาให้กับแฟนๆ อยู่ดีค่ะ ว่าจะใช้ฝรั่งผิวขาวไปทำไม ในเมื่อมีนักแสดงชาวเอเชียมากมายที่พร้อมจะรับบทนี้ เช่นเดียวกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ Ghost in the Shell ค่ะ เรื่องนี้เป็นหนังไซไฟปรัชญาชื่อดังของญี่ปุ่นที่ฮอลลีวูดซื้อมาทำใหม่ ภาพแรกที่เผยออกมานะคะ ยังคงใช้เสื้อผ้าหน้าผมแบบต้นฉบับไว้อย่างครบถ้วน แล้วก็น่าจะรวมถึงชื่อผู้พันโมโตโกะคุซานางิด้วย แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือไม่หาสาวญี่ปุ่นมาแสดงค่ะ กลับไปให้ดาราสาวเจ้าของบทแม่ม่ายดำอย่างสกาเลตโจแฮนสันเนี่ยมาแต่งหน้าทำผมแบบคนเอเชีย นี่ก็เป็น สอง เรื่องล่าสุดนะคะที่ยังคงสะท้อนค่านิยมในการนำนักแสดงผิวขาวมาแสดงเป็นตัวละครเชื้อชาติอื่นๆ
人間が人間であるための部品は決して少なくない。そして同時に
แบบไม่สนใจคำวิจารณ์ของแฟนๆนะคะอย่างเช่นเรื่อง
私をある限界に制約し続ける。
Ghost in the Shell เรื่องนี้ก็ถึงขั้นมีแคมเปญล่ารายชื่อนะคะ ขอร้องให้เปลี่ยนตัวนักแสดงนำได้ถึง แปดหมื่น ชื่อ แต่ว่าค่ายหนัง DreamWorks ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับค่ะ ที่ผ่านมามีภาพยนตร์มากมายนะที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการ whitewash หรือว่าการฟอกขาวตัวละครนั้นไม่เป็นผลดีต่อรายได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Gods of Egypt ค่ะ เรื่องนี้ทุนสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ทำเงินไปได้เพียง สิบสี่ ล้านเท่านั้น โดยส่วนหนึ่งก็มาจากกระแสต่อต้านที่นำนักแสดงผิวขาวมารับบทเทพเจ้า แล้วก็เป็นชาวอียิปต์ที่ควรจะเป็นคนผิวสี หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะแพนค่ะที่นำสาวสวยรูนี่มาร่ามารับบทเป็นชาวอเมริกันพื้นเมืองขาดทุนไปกว่าร้อยล้านเหมือนกัน ขณะที่การ์ตูนดังๆของญี่ปุ่นที่ฮอลลีวูดชอบซื้อมาทำใหม่นั้น ก็มักจะมีการเปลี่ยนตัวเอกชาวญี่ปุ่นเป็นคนขาวนะคะ อย่างเช่นเรื่อง Dragon Ball Evolution ค่ะ หรือว่าอากิระ แล้วก็ล่าสุดกับ Death Note ที่แฟนๆ ยังคงจินตนาการกันอยู่ว่าจะเข้ากันหรือเปล่า ซึ่งก็มีการคาดเดานะคะว่าเป็นเพราะค่ายหนังเนี่ยอยากจะดึงดูดผู้ชมชาวตะวันตกก็เลยใช้วิธีนี้ แต่ถ้าเปิดผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิสเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ จะพบว่าหนังที่มีตัวละครเชื้อชาติหลากหลายเนี่ยจะทำเงินได้มากกว่าหนังที่มีแต่ตัวละครผิวขาวหรือว่าคนผิวสีล้วนอยู่ในหนังหลายเท่าเลยค่ะ